ถ้ามีไม้เสียบซะหน่อยนะใช่เลยค่ะเสียบไว้ <laughs> ไม้เสียบพี่บาสวัสดีค่ะPapaphaนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสลามสายไหม ใหญ่วิสบึ้มอย่างแน่นอนนะนุ่มฟูมากๆนะคะอันนี้นะพี่ผาก็ได้รับแชร์มาจากน้องจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปหาก่อนนะ ก็เป็นสูตรของพี่คณานั่นเองนะคะพี่คณาเขาน่าจะเป็นอ่อนกว่าแต่ว่าพาเรียกพี่คณานะคะอยากเด็กเหมือนเขาอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่าจะนุ่มฟูและใหญ่วิสบึ้มขนาดไหนนะคะถ้าอยากรู้แล้วกดไลค์รัวๆตามไปดูกันเลย มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่สบู่บีไนท์ลงไปนะคะจะใช้ลักหรือว่าบีไนท์ก็ได้ปะจะใส่ไปประมาณสักนี่นะ1ช้อน1ช้อน1ช้อนครึ่งแล้วกันอันนี้ป้าพาผสม2สีนะคะ เติมเข้าไปแต่ว่าหัวบีบมันบีบไม่ขึ้นแล้วค่ะนี่แบบนี้แล้วนะคะให้เราใส่น้ำไปจนท่วมค่ะ แค่ท่วมเนาะท่วมเราก็คนนิดนึงค่ะ ให้เขาแตกฟองนิดนึงค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ใช้นี่เลยเป็นตัวช่วยพิเศษนะคะ เป็นตัวทำให้มันเกิดฟองค่ะให้มันเยอะๆเนาะแล้วก็บีบเขาเข้าไปค่ะ นี่เห็นไหมคะ ได้เยอะมากเลยเนาะ <laughs> เราเอาพักไว้ก่อนนะคะตอนต่อไปนะคะให้เราใส่กาวลงไปค่ะไม่ต้องเยอะมากนะประมาณสัก8 ออนค่ะ1ถ้วยตวงได้ค่ะประมาณสีลงไปค่ะฟ้านะวันนี้2หยดเอาให้เข้ากันค่ะ เราก็จะมาเทกาวนะ ต่อจากนั้นเราก็จะคนฟองกับกาวเขาให้เข้ากันนะคะ ใช้น้ำยาล้างตาออปตันนะคะใส่ลงไปค่ะอันนี้ซื้อมาใหม่เลย เทลงไปนะคะแล้วก็ค่อยๆให้เขาจับตัวเป็นก้อนค่ะนี่ค่ะค่อยๆช้าๆนวดให้มันนวลไปเรื่อยๆมันจะไม่ค่อยมีความเจ้มจนเท่าไหร่เท่าบอแลกเนาะเราต้องใช้น้ำยาล้างตานะขวดละประมาณ45 บาทค่ะ ซื้อมาเล่นได้นะคะ ใหญ่มากๆค่ะดูใหญ่มากเลยแล้วก็กำแบบสุดๆเลยค่ะ โอ้เสียงฟินค่ะทุกคนเสียงฟินไหมคะโอ้ ถ้ามีไม้เสียบซะหน่อยนะใช่เลยค่ะเสียบไว้ <laughs> ไม้เสียบพี่ปา เหมือนก้อนเมฆมากกว่านะคะหอมด้วยนุ่มด้วยฟูด้วยนะคะดูยืดด้วยค่ะ ฟูวิสบึ้มมากๆเลยน้องๆคนไหนทำสลามแล้วยังไม่เป็นนะเอาไปลองทำได้แต่ว่าไม่จิ้มฟินเห็นปะเป็นเสียงแบบยุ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 บนิดหนึ่งยืดนะ ดูดิแล้วมันก็นุ่มมากค่ะ แนะนำเลยนะคะสูตรนี้เวอร์วังจริงๆค่ะน้องๆชอบกันหรือเปล่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ปอพาด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ปอพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ